การให้สัมภาษณ์ในกรณีบิดเบือน มีการกล่าวอ้างว่าการเชื่อมจิตเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นการสัมภาษณ์เมื่อวันที่สองที่ผ่านมานะครับ ก็จึงเป็นเท็จ การกระทำของทนายธรรมราช อาจจะสร้างความ ร้าวฉานความแตกแยกระหว่างศาสนาด้วยหรือไม่นั้น ปากเป็นเหตุไอ้ที่บอกว่าใจร้อนนอนที่แคบแต่ถ้าปากแซบก็นอนกองพื้นนะครับ วันนี้มามาพบปทนะครับร้องทุกข์กล่าวโทษ นายธรรมราชนะครับมีสองประเด็นใหญ่ๆนะครับก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือว่าการให้สัมภาษณ์ในกรณีบิดเบือนมติมหาเถรสมาคมที่ สี่สองสี่ทับสองห้าหกเจ็ด นะครับว่าเป็นเพียงความเห็นของผอ.สำนักพุทธนะครับทั้งทั้งที่อันนี้เป็น มติมหาเถรสมาคมนะครับ มติมหาเถรสมาคมวันนี้นะครับ เกิดจากการที่มีการประชุมร่วมกันของ สงฆ์นะครับซึ่งเป็น เรียกว่าสมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นประธานแล้วก็มีสมเด็จพระราชาคณะรองสมเด็จรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รูปนะครับแล้วก็มีสำนักพุทธสพสำนักพุทธนะครับเป็นฝ่ายเลขาของสำนักมหาเถรสมาคมนะครับดังนั้นการกล่าวหาว่า อันนี้เป็นเพียงแค่ความเห็นของ สำนักพุทธจึงเป็นเท็จนะครับการนำเข้าข้อมูลในลักษณะเป็นเท็จอย่างนี้นะครับจึงเป็นความผิดกฎหมายมาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่งนะครับจึงได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษพร้อมพยานหลักฐานที่เก็บไว้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ความเห็นของสำนักพุทธนะครับเป็นการประชุมร่วมกันของ พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ระดับสูงแล้วก็มีสภาพบังคับเป็นกฎหมายฉบับหนึ่งเหมือนเสมือนหนึ่งกฎหมายที่พระสงฆ์จะต้องปฏิบัติตามแล้วในกรณีนี้เนี่ยก็มีการ ไปแจ้งความเรื่องของการที่มีการกล่าวอ้างว่าการเชื่อมจิตเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็การกล่าวอ้างว่าการเชื่อมจิตนั้นเป็นวิธีหนึ่งในการเข้าถึงสมาธิ ในในมติมหาเถรสมาคมนี้นะครับได้ยืนยันว่าการเชื่อมจิตไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎกและไม่มีอยู่จริงในพระพุทธศาสนานะครับดังนั้นการสัมภาษณ์เมื่อวันที่สองที่ผ่านมานะครับก็จึงเป็นเท็จแล้วก็ไม่ใช่การกล่าวครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับยังรวมถึงการกล่าวในก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนด้วยนะครับประเด็นที่สองที่มาร้องเรียนนะครับก็คือเรื่องของการที่ ไปพาดพิงชาวต่างศาสนานะครับต่างศาสนามีการนำรูปนำภาพนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องต่างศาสนาคือชาวมุสลิมนะครับแล้วก็พยายามโจมตีพยายามให้ร้ายพยายามบิดเบือนนะครับด้วยข้อความมันเป็นเท็จอันนี้ก็จะเข้ามาตรา สิบสี่ วงเล็บสองนะครับคือเรื่องเกี่ยวกับการที่ทำให้ มีผลกระทบต่อความมั่นคงด้วยหรือไม่ก็จะให้ตำรวจได้วินิจฉัยด้วยและก็กรณีอื่นๆนะครับว่ามีการโพสต์ในลักษณะนี้ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับ มี กลุ่มพี่น้องมุสลิม ได้ประสานมาทางผมนะครับว่าจะมาร่วมแจ้งความเพิ่มนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ในเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็คือช่วยกันประคับประคองไม่ให้สถานการณ์มันเลวร้ายไปกว่านี้เพราะว่าการกระทำของทนายธรรมราช อาจจะสร้างความ ร้าวฉานความแตกแยกระหว่างศาสนาด้วยหรือไม่นั้นผมจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้มาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษครับได้เป็นผู้วินิจฉัยครับและที่สำคัญคือเขาเองก็ไม่ได้ทำการปกป้องพระพุทธศาสนาอย่างถูกต้องด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยครับเราได้ผู้เสียหายเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับ อยู่ที่จังหวัดโคราชผมได้ประสานงานกับคุณต้นอ้อแล้วก็ได้ช่วยค่าเดินทางนะครับเดี๋ยวกำลังจะเดินทางมาเพื่อจะนำมาแจ้งความเพิ่ม นะครับดังนั้นอยากจะขอร้องทางกองปราบว่าวันนี้ผมเป็นคนที่มายืนเป็นประวัติศาสตร์นะครับมาเป็นประชาชนข้างถนนเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาเรามาสัมภาษณ์ตรงนี้เพราะว่ามันเกิดเหตุต่างๆเราเข้าใจได้เราร่วมมืออย่างปากเป็นเหตุไอ้ที่บอกว่าใจร้อนนอนที่แคบแต่ถ้าปากแซบก็นอนกองพื้นนะครับวันนี้ก็ต้องระวังนะครับอย่าปลุกปั่นอย่าทำให้เกิดประเด็นทางศาสนามันไม่ไม่มีใครจบสวยครับเรื่องนี้ครับ
นอกจากสภาทนายความแล้วเนี่ยเราจะไปยังหน่วยงานอื่นอีกไหมพี่
ตอนนี้ก็นอกจากสภาทนายความก็จะไปที่กระทรวงยุติธรรมนะครับถ้าหากว่าสภาทนายความไม่ไม่ action เรื่องนี้เพราะเหตุว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับเป็นนายกสภานายกพิเศษก็เรียกนายกพิเศษนะครับก็คือว่าจะมีมีสถานภาพเหมือนกับเป็นนายกแต่สูงกว่าเพราะนั้นก็อาจจะไปร้องเรียนเรื่องนี้กับท่านนะครับเพื่อให้ท่านเร่งรัดแล้วก็ลงมากำกับดูแลพฤติการของ คนที่ดูแลเรื่องมัญญาทนายอีกทีหนึ่งแล้วก็โดยเฉพาะ คนทนายคนนี้ควรจะยุติบทบาทได้แล้วแล้วก็เที่ยวไปไล่ฟ้องกลั่นแกล้งนะครับใครที่รู้เห็นเป็นใจใครที่มีส่วนช่วยนะครับควรจะหยุดยั้งพฤติกรรมแบบนี้
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ